ครับสวัสดีชาว Kazz Magazine ครับผมดิว TheStar9 ครับ
เป็นไงบ้างวันนี้ได้ขึ้นเวทีเดียวกับพี่ๆเดอะสตาร์
วันนี้ดีใจมากครับที่ได้เล่นคอนเสิร์ตที่แบบเคยฝันตั้งแต่เด็กว่า อยาก จะแบบว่ามีคอนเสิร์ต แบบ Impact อะไรอารีนาอย่างเงี้ยคือมันใหญ่มากครับแล้วก็ดีใจภูมิใจมากที่ได้ร้องกับ บนเวทีกับพี่ๆที่พี่เดอะสตาร์ทุกคนที่เป็นไอดอลผมอย่างเช่นพี่โตโน่อะไรอย่างเงี้ยครับพี่กันอะไรอย่างเงี้ยคือผมดีใจมากๆแล้วก็เหมือน ได้ร้องเพลงให้กับ แฟนคลับผมด้วย ซึ่งแฟนคลับวันนี้น่ารักมากๆดีใจมาก
ช่วงที่ซ้อมคอนเสิร์ตอะค่ะมีโอกาสได้คุยกับพี่ๆไหมคะหรือว่าพี่ๆได้แนะนำอะไรเราก่อนขึ้นคอนเสิร์ตไหมคะ
พี่ๆทุกคนให้กำลังใจทุกคนเลยครับบอกว่า วันนี้เต็มที่มันคือของจริง ให้คนดูเยอะๆให้ไปเลยเขาก็คือ มีการให้กำลังใจผมว่าทำให้เต็มที่พี่เชื่อว่าดิวทำได้ ครับเขา น่ารักทุกคนเลยอ่ะเขาปลอบผมเขาแบบ คือตอนนั้นผมก็ตื่นเต้นเนาะเห็นเวทีใหญ่อย่างเงี้ย ก็ขอบคุณพี่ๆทีมงานแล้วก็ทุกคนครับที่ให้กำลังใจผมครับ
ป้ายไฟเยอะมากข้างหลังรู้สึกไงกับแฟนคลับที่มาเชียร์เรา
ทำให้ผ่านมา รู้สึกดีใจครับ ดีใจอยู่แล้วอ่ะคือแบบ ไปที่ไหนก็เจอครับแบบแฟนคลับน่ารักมาก คือ ไม่รู้จะขอบคุณยังไงครับ คือตั้งแต่ผมเข้าบ้านมาก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีคนชอบอะไรขนาดนี้ครับก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจผมมาแล้วก็ ดูแล take care ผมด้วย
คิดว่าเรามีจะพัฒนาด้านไหนของตัวเองมากขึ้นคะกับการที่เราจะเข้ามาเป็นคนในวงการบันเทิงแล้วเป็นสตาร์คนหนึ่งเหมือนกันเงี้ยเราต้องพัฒนาอะไรมาก
ครับตอนนี้คือผมก็จะตั้งใจตอนนี้ก็ใกล้มีซิงเกิลครับก็ตั้งใจทำผลงานเพลงออกมาให้ คุณผู้ฟังแล้วก็แฟนคลับนะครับ ให้รู้สึกว่าเขาประทับใจอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากจะทำเพลงก่อนส่วนงานอะไรต่างๆที่ ผู้ใหญ่ให้มาก็จะทำทุกอย่างครับถ้าเกิดมีคิวว่างหรือว่า ผู้ใหญ่ให้โอกาสก็ทำรับทุกอย่าง
มีใครท้าบทามมาชิมลางในเรื่องของละครบ้างหรือยังคะหรือว่าอยากจะลองละครบทไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ตอนนี้ยังครับ มีก็ดีครับ
โอเคค่ะฝากผลงานตัวเองเลยค่ะ
ก็ตอนนี้ใกล้มีซิงเกิลของผมนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้มีซิงเกิลของผมและก็เพื่อนๆ The Star นะครับThe Star 9นะครับผมก็เร็วๆนี้ก็อย่าลืมฟังกันแล้วก็อุดหนุนกันนะครับของจริงนะครับ รับรอง ฟินน่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่ขอบคุณค่ะ